สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ของคุณแบงค์นะครับ เล่นเป็นภาค 0.16.0 นะครับ มาใหม่นะครับ น่าจะมีของประมาณสัก 3 อย่างนะครับ ก็ขอต้อนรับคุณแบงค์นะครับ
ครับผม
โอเคครับ คุณแบงค์ครับจะเอาเซิร์ฟใครครับ
จะเล่นแบบ เล่นแบบเอ้ยเล่นเซิร์ฟผมครับ แล้วก็จะเล่นแบบ PVP นะ
โอเคครับ
แล้วก่อนครับ
เข้าเซิร์ฟคุณแบงค์เลยครับ เดี๋ยวผมรอก่อนครับ
แป๊บนึงนะ Ender ตู
โอเคครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่รอนานครับ โอเคนะครับ เราจะเจอแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเลยครับ โอเค
รอนานสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันชอบนาน
เข้ามาครับ อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค คุณแบงค์ครับ อันนี้เซิร์ฟ PVP ใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยว
ผมเป็นไงบ้าง
อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนะครับ มีอัน Ender Pearl แล้วก็ไข่มาใหม่ แล้วก็ ธนูมาใหม่นะครับ แล้วก็อะไรอีกวะ อ๋อ อันนี้มาใหม่เลยครับ ผมไม่รู้กัน แล้วก็ นี่ครับ มาใหม่ น่าจะประมาณสัก 1 2 3 4 1 2 3 4 5 นะครับ 4 อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปาไปหาคุณแบงค์ให้ดู เดี๋ยวผมไปไกลก่อนนะครับ โอเค ผมไปไกลก่อน อ้าว คุณแบงค์เดินมาทำไม นี่ครับ เดี๋ยวผมพาปาไปตรงใกล้ๆลาวา ปึ๊บ แหม มาถึงนะครับ ปาได้จริงนะครับ นี่ โอเคนะครับ นี่ก็คือปลาเหมือนปลาอย่างไงอะ มันจะวุ่นวายกันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ปล่อยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยว ยังไงดีเอ่ย สักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแบบเอาไปปรับเป็นแบบตัวรอด
ปรับแบบ
เอาตัวรอดนะครับ เดี๋ยวผมลงไปหาแบงก์ก่อนครับ โอเคครับ ยังไงดีวะ แบงค์ คุณแบงค์จะเอาไงดีแบงค์
ครับผมก็ไปแบบว่าไปตามทางครับ มีรถทางรถไฟเยอะเลยนะครับ ก็
เดี๋ยวผม
ไปทางไหนก็ได้ครับมันจะมีกล่องเยอะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปทางนี้ก็ได้ เปิดรถไฟ แล้วก็ตรงนี้อะไรวะ อ๋อ รถไฟเหมือนกัน
นี่ครับไปทางไหนก็ได้
โอเค เดี๋ยวผมเอารถไฟออกมาก่อนครับ
ไปทางไหนครับ
โอเคครับ
คุณจะไปทางไหน
เดี๋ยวผมขอไปตรงกลางนะครับ โอเค ขึ้นรถไฟไปแล้ว ไปแล้ว ว้าว อ้าว คุณแบงค์ไปทางไหนอะ เดี๋ยวผมขอไปตรงกลางแล้วกัน ตรงนี้กล่องอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรเลย
ครับกล่องใส่อันนี้ครับ
ใส่ของเหรอ
ครับผม
อ๋อโอเค กดปุ่มแล้ว วู้ อ้าว เฮ้ย เหล็กแตก อันนี้กล่องอะไรวะเนี่ย อ๋อ กล่องของแน่เลย ฮะ มีแค่บล็อกเหรอ
ครับใต้ล่างมันมีอีก
อ๋อ โอเคครับ โอเค ใต้ล่างมีอีก โอเค ผมไปหา ตรงไหนวะ
ครับคุณได้บล็อกมาเยอะปะครับ
64 อันครับแล้วก็มี
ครับนี่
64 อันอีก
ต่อมาทางนี้แล้วต่อตรงนี้ให้ไปถึงตรงกลางเลยครับผม
โอเคครับ โอเคครับ ต่อให้ไปถึงตรง
กลางครับ
กลาง โอเค ผมว่าไม่ต้องให้ยุ่งยากดีกว่า ผมปา Ender Pearl ไปดีกว่านะครับ ปึ๊บ โอเค ไม่ต้องต่อเลยครับ แค่ปา Ender Pearl ไปนะครับ คุณแบงค์ปา Ender Pearl อ้าว คุณแบงค์อยู่ไหนอะ ตกตายเหรอ ของหายไหมคุณแบงค์
ของหาย
อ้าว คุณแบงค์เสร็จเลย ของหายครับ เอาไงคุณแบงค์
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
โอเคครับ ไหนครับคุณแบงค์ ตรงเกาะกลางไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับ อ๋อ ตรงนู้นเหรอครับ
มีของครับมีของ
ตรงนู้นเหรอครับเกาะกลางอะ
ครับผมครับผมครับผม
ผมจะไปโดนลาวาไหมเนี่ย โอเค เอาใหม่ ปึ๊บ เฮ้ย ผมจะโดนลาวา อ้าว อุ้ย ตาย ของหายหมดเลยครับ
เอ็งลูกข้างล่างเหรอ
ปาเลยอะสิ <laughs> โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย creeper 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 ใช่ป่าวะ ใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่ป่ะ creeper อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า นึกว่า creeper เดี๋ยวมาระเบิดใส่บ้านพังหมดเลย <laughs> โอเค โอ้ย โอ้ย อุ้ย ซอมบี้ ซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โหซอมบี้
เฮ้ยก้าเดี๋ยวผมไปฆ่าให้ครับผม
มาอย่างเนียนเลยเนี่ย ซอมบี้เนี่ย
เออว่ะ มันตายยัง
โอ้ย ยัง
เดี๋ยวกูไปฆ่ามันให้เด้อ
โอเค
เอ้าตายห่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปทางนี้แล้วกัน ขอไปทางนี้ ไปตรงกลางเลยนะ
เฮ้ยซอมบี้ตีมันก่อน
โอเค แบงค์ไปตีเลย
โอเคตีตกตายห่าแล้ว
ไปแล้ว แบงค์ คุณแบงค์ตามมาเปล่า ตามมาดิ
ตามดิเดี๋ยวไปตามด้วย
เออ คุณแบงค์ตามมา
ดึงดึง ดึงดึง
โอเค ไปแล้วกดแล้ว วู้ ตรงนี้มีกล่องอะไรหรือเปล่าวะดูก่อน คราวนี้ผมปา Ender Pearl ไปไม่ได้ครับ Ender Pearl ตกครับ
ทำไมครับ <laughs> เฮ้ยปลาไม่ได้
ผมตกตายครับอ้าวคุณแบงค์เอามาเอาแบ่งนิดนึงแบ่งนิดนึง
เดี๋ยวผมเอาให้เปล่า ครับผมเดี๋ยวผมให้หมดเลยโอเค
โอเค
ผมมีอีกเยอะครับผม
เอามาครับ
เอ้าเฮ้ยปลาไม่ได้เอ้าตายห่าตายห่า
เอาคุณแบงค์ โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมจะปาไปตรงที่เก่าแล้วกันครับตรงที่เก่า
ระวังตกตายนะ
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวให้อีกเปล่า เองมากอดไอ้ตรงที่เดิมอะ
แล้วทำไมตกตายวะ แบงค์ตีไง
ไม่ได้ตีน่าเราอยู่นี่
เอ้ย ใช่หรือ
เนี่ย
ทำไมไม่ตายวะ เอ้ยทำไมก็ถึงตกตายวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ซอมบี้ตีเปล่าวะ หรือว่าคุณแบงค์ตีเอง
ผมไม่ได้ตีผมมาอยู่นี่
ใช่หรือวะ โอ้
เดี๋ยวผมให้อีกเปล่าเดี๋ยวผมว้าไปที่อื่น ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณอยู่ไหนล่ะ
ผมกำลังล่วงลงมา
อ๋อไปทางนู้นเหรอไปทางนู้นเหรอโอเค
ผมกำลังล่วงลงมาแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเราว้าไปทางนั้นนะ
โอเคโอเค warp ไม่ใช่เหรอคุณแบงค์ warp อะไรที่ไหนล่ะ
ผมบอกว่าว้าไม่ใช่เหรอ
ใช่หรือ
จริงครับผมเอื้อ
โอเคโอเค
เคปมาให้แล้ว คุณจะเอาไหมครับ
ไหนอะ เอามาดิเอามาดิเอามาดิเอามา
อยู่ข้างหลังคุณ ทางนู้นครับทางนู้นทางนู้น
เอา Ender Pearl มาเดี๋ยวเราจะปาไปถึงจุดกลางแล้วเรามาต่อสู้กัน
เอาไปดิ ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องต่อสู้หรอก
มาเอามาต่อสู้เลยก็เราบอกว่า PVP ไม่ใช่เหรอ เราบอกว่า PVP ปึ๊บ โอ้เยี่ยมมาแล้วเกาะกลาง คุณแบงค์ปามาเลยคุณแบงค์ปามา
ป้ามึงนะ
คุณแบงค์ปามา
ป้ามึงนะ
เดี๋ยวผมปาไปเกาะกลางเลยไหม เอาปะ
เต็งปลาเลย
โอ้ผมตอนนี้ผมเสียวอะ ปึ๊บเอาเฮ้ยคุณแบงค์ลอยได้ไงอะ
ผมกินน้ำยาลอยครับผมฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ขี้โกงเปล่า
ผมไม่เอาของหรอก
แบงค์ใช้ตัวโกงแน่เลยอะใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีจริงๆเนี่ย
ใช่หรือวะ โอเคครับไม่มีเหรอ อ๋อคุณไม่มีนี่หว่าแล้วคุณลอยได้ไงวะ
เอ้าเฮ้ยผมบินไม่ได้แล้ว โอ้เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ที่แป้นเหยียบนี่คืออะไรครับ
อ๋อครับทำให้น้ำยามองเห็นน้องเหยียบดิครับ
โอเคครับ ปึ๊บอะไรวะ
มีอะไรเกิดขึ้นไหม
อะไรวะ
มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
เอามาทางนี้มาทางอื่นทางนั้นมาทางอื่นมาทางอื่น
แล้วคุณลงไปในน้ำทำไมอะ
มันมีของ
อ๋อโอ้มีกล่องด้วยเปิดกล่องโอ้มีน้ำยาขอ เลยขอเลยขอเลย มาแบงค์พอเราเอาอะไรกันเสร็จนะ เดี๋ยวเรามาต่อสู้กัน ก็ขอเอาน้ำยาอะไรก่อน โอ้ยขึ้นจากน้ำไม่ทัน อื้อโอ้โหขึ้นทัน อื้อโอ้ย โอ้
วู้ มีของ
มา คุณแบงค์ครับเราจะไปต่อสู้กันตรงไหนครับ
ครับผมเอาชุดเกราะก่อนดิ ผมไม่ได้ตุ๊ดต่อเลยนะตุ๊ดต่อรู้จักปะ
เดี๋ยวผมเอานี้ก่อนดีกว่า เอาบูอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้บูอะไรวะชื่อว่าบูอะไรวะ ฮะคุณแบงค์
อะไร
บูอะไรวะที่เขาเอาไปทำแบบ enchant ได้อะ บูอะไรวะ bluestone เนี่ยหรือว่าอะไร
เอ็นชาร์จ
bluestone ป่ะหรือว่าอะไรวะจำไม่ได้วะ
ไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมตีตกตายห่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แบงค์โอ้โห
ไอ้นี่บอกว่าต่อสู้เลยวะ
ยังไม่เริ่มเลยโอ้โห
เราชนะเราชนะ
โอ้ตกเยอะ
เดี๋ยวเราของเก็บไปให้ดูโอเคป่ะ
จะไปตรงไหนดีวะน่ะ
เข้าไปทางนี้ก็ได้
อ้าวรถไฟไปแล้วยังไม่ได้ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยตก ของหายหมดเลยกู ปันปอเว้ย เฮ้ยไม่ตายโอ้ไม่ตายขอไม่ตายขอไม่ตา
แล้วทำไม เอารถไฟไปไม่ได้วะ
ย ขอไม่ตา
เดินไปก็ได้วะ
ยขอไม่ตายขอไม่ตายขอไม่ตาย
ไปแล้วเดินไปแล้ว
ขอไม่ตายขอไม่ตายขอไม่ตาย
กดสวิตช์
นายต้องไปที่อื่นซะ
โหแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย
นายด้วย แล้วก็เหมือนกันนะซอมบี้ ทุกคนต้องไปจากโลกนี้
มา เอ้าตกอีกแยะ โอ้อย่างนี้ไปไม่ได้แน่นอนผมขอตัดคลิปเลย โอเคครับ โอเคครับก็มาเริ่มกันเลยครับ แบงค์มา พร้อมยัง พร้อมยัง 1 2 3
3 2 1
เริ่มเลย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 
ไอ้ก้าตัวอะไรไม่รู้มันมาอยู่ข้างในนี้
ใช่เลย
แล้วเราออกไปไม่ได้ด้วย
แบงค์ติดอันเนี้ย เฮ้ยอันนั้นมันตัวนั่นนี่หว่า ไอ้แบงค์ระวังระวังระวัง มาต่อสู้ต่อเหมือนเดิม ของแรงจังวะ แรงจังวะโอ้ยตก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 
เย้ผมชนะ
โอ
นี่ครับไม่ได้ 100%ด้วย
้ย โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง คุณแบงค์อยู่ไหนครับมาหาผมหน่อยครับ
เฮ้ยผมตกตาย
คุณแบงค์อยู่ไหนครับโอเค
นะครับผมอะไรครับ
โอ้ยใจเย็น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  เดี๋ยว จบแล้วจบแล้ว โอเคนะครับก็เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ